ทุกคนภาษานี่คือแอบเขาหรือว่ากระติบมันเองครับผม อ่ะเจ้า อ่ะ แม่เนี่ยกิ่งเลย อ่ะ
เดี๋ยวจะมายืนตรงนี้สัมผัส
อ่ะเจ้า ครับ
กระดาษกระจุกยังเอาไว้
ฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน เมืองคำตลาดเมืองคำครับผม
ขั้นของมันเลยบอก
บะคุงแดง
ในมันก็ปลูกได้ปะ
เนื้อเนื้อแดง
เออเจ้าในมัน
ลองไปปลูกบ้างครับทุกคน
เขาอยากได้
นกแอ่นหนู หนูแม่นวะ
หนู
<laughs> กินกินบ่เป็น
เขาไปหนูธรรมชาติเนี่ยทั้งที
ฟด แม่นบ่
หนูธรรมชาติเนี่ย ปลาดงใหญ่
อืมกินบ่เป็นเนี่ย ขากลับจากเมืองแอกครับทุกคน
มาเบิดโรงเรียนเลย
พอคือเก่าเพิ่นสานอันนี้ สานกระติบอยู่นี่ เห็นรถจอดเพิ่นพากันแล่นลงมาครับแล่นลงมาอัน สานกระติบให้เบิ่งเหมือนกับมีขนมมาแจกครับสองถุงบักใหญ่ ทุกรถก็มีอีก นี่
นี่มันนับเด้อ
เฮ็ดไว้พร้อม
เขานับนับ ตาจักปี
ของเก่าครับผมบ้านนายม โอ้ยหลายกว่าเก่ามื้อนี้มื้อนั้นยี่สิบเอ็ดคนมื้อนี้ประมาณสามสิบครับ ไปทุกคนไปพากันแจกขนมมามา อันนี้
มา
ก้อนหมูนี่
ย้ายเลยย้ายเลย
ตัดผมใหม่
นาส่งเสริมนาสนับสนุนให้เป็น หัตถกรรม
ครับ เอ้า
ผมเชื่อว่าหลายคนเห็นคลิปนี้
อันนี้พูดละ
ยักษ์กันไม่ ยักษ์ย้อน
ได้ไหมสองคนนะ ให้หมูน้ำเลย อันนี้พูดละอันนี้ ให้หมูน้ำเด้อนี่ นี่ให้เพื่อนในน้ำ ฮะ ได้แล้วบ่นะพูดนะได้แล้วอันนี้
เมี่ยงซบเป่าจักต้องเหนือจักหัวพัน แล้วก็จักบ้านนายม เป็นแหล่งที่
เอา
ลูกหลานที่หน่อยนักเรียน
เอา
สารกระติบหลายที่สุด เมื่อลงอินเน็ตถูกไปได้เด็กหน่อยสารกระติบหลายที่สุดในลาว
สารเก่งๆเลยทุกคนเพื่อน ครับ อ่ะ
การแจกขนม ได้ระวังขนมเมื่อจะสาร
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่นี่อ่ะ แอบเขาแล้วทุกคนภาษานี่คือแอบเขาหรือว่ากระติบมันเองครับผม อ่ะเจ้า อ่ะ แม่เนี่ยกิ่งเลย อ่ะ
เดี๋ยวจะมายืนตรงนี้สัมผัส
อ่ะเจ้า ครับ
เจ้าสารอยู่เพื่อนเป็นมันเป็นสักปีลูกสาวเจ้า
ถ้าก็เป็นปีนี้แหละ
ฮะ
เป็นปีนี้อายุเท่าไหร่ห้าขวบ
ครับ
ห้าปีแหละ
ห้าปีเขาจะเริ่มสานเป็น
เออเป็นเลยค่ะก็เรียน
ครับ
เรียนสบายดอก
โอ
เรียน้ยาก
เริ่มเป็นแล้วนะ
เรียนเป็น
อันนี้ก็เป็นจริง
เอา เอา
ที่เขาเขาจะนิยมกันรุ่นๆนะครับเพราะที่ว่าใหญ่
ได้เบิดแล้วเล็กหน่อย เล็ก
ไม้ไผ่เลยเย้ย อันไม้ไผ่สารเนี่ยเขามีเป็นภูเขาหมดเนาะ
เล็กหน่อยได้เบิดแล้ว
เออมีมีอยู่ป่า
เอาพ่อ
ป้าเนี่ยแม่นเบิดว่ามันภูเขาอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ก่อน มันมีอยู่ในภูเขาเต็มหมดเลย
ใจเด้อ
ครับ เอาแม่
สารอีกร้อยปีก็
ใจเด้อ
เบิดถุงโดดอ่ะ
ใจ
<laughs> ครับพูดนี่
เอาเยอะแน่นอน
อีก ไหนมาเอาน่ะ มาเอา
อุ้ยพวกมันได้สิ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยวันถูกไหมเด็กประมาณว่าถูกไหมถูก ถูกจำถูก ถูกไหมถูก
<laughs> ไอ้เบิดแล้วบ่เนี่ย เบิดเลยเนาะ เบิดล่ะ ปันไดสนิทเพิ่นก็ดีใจแล้วครับทุกคน ผลซาถึงหัวก็มี ไปครับทุกคนเดินทางต่อ ระหว่างเดินทางลงมาครับรถตำกันเพิ่งพุ่น เสียเวลาอยู่หั่นประมาณ สามสิบนาทีเนาะก็เลยพากันหมุนป่าหมุนดงมา อ้อมมาหมุนแทรกๆมาก็เลยพากันลงมาได้ครับผมลงมาพ้อตลาดข้างทางนี่ตลาดน้อยๆ ขายบักแตง
เป็นกำลังใจนี่มาแม่ไหน
บักแตง
เป็นตะวันขายแท้
บักแตงใหญ่เนาะ คือแก่เบิดแหละ คือแก่เบิดละปลูกก็ได้บ่
ยังกินได้วะนี่
ปลูกได้บ่ปลูกปลูกได้เลยบ่นี่พวกนี้เพราะมันแก่เนาะ
แก่บ่
อิหยังซั่นนี่
แก่อย่างแก่ใช้รถ
นี่แม่
หน่วยเท่าไหร่
โอ้ของไผของมันแบ่งไว้
สิบพัน โอ้ยปล่อยลงยางกันเลยเด้อเนี่ย
ตลาดน้อยๆครับอยู่ข้างทาง
สิบพันบ่ดิ
ของบ้านหยังบ่นี่
ใส่ห้องเจ้าอ่ะนี่
บ้านอิหยังนี่แม่ ฮะ
เจ้าอันนี้เท่าไหร่นี่
บ้านนาเกง
เออไปซื้อซอยหนึ่งมา
โอ้บ้านนาเกง โอ้เดี๋ยวป้ายบ้านเพิ่น บ้านนาเกงครับ
ผมบ่มีบ่ เป็นที่ซับ
บ้าน วัฒ
เท่าไหร่
วัดอ๋อบ้านบ้านบ้านนาเกงบ้านวัฒนธรรมครับผม
วางไว้
ไปของบ้านเพิ่น หน่วยจักบาทล่ะเนี่ย
อะไรก็ได้มาวางเอามา
หน่วยเท่าไหร่
หาหน่วย
หน่วยจักหน่วยสิบพัน ผู้ละหน่วยผู้ละหน่วย
เอาบดบดละไป
<laughs> หน่วยสิบพันครับ
บังอือบังอือเท่าไหร่บังอือ
เบิ่งทีละของ เต็มหลังรถเลยจักอิหยังตัวอิหยังเนี่ย เหลือข้าว จะไปเอาข้าวอีก
มีเงินให้ปั่นทุกตา
ไปครับทุกคนเดินทางต่อเดี๋ยวผมเก็บบักแตงกันทั้งรถซะก่อน
ปั่นกันได้อยู่บ่
จักหน่วยแม่นเบิดบ่นี่
บ่ได้กับจุกตากันเด้อ
แม่นเบิดบ่ เดี๋ยวเก็บขึ้นทั้งรถก่อน
กระตาดกระจุกยังเอาไว้
ฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน
ยังบอก
เมืองคำตลาดเมืองคำครับผม
มาจากไหน
เป็นตลาดค่อนข้างที่จะ
เออเออเออนั่นแหละ
ใหญ่อยู่
เอาละป่วย
เพราะว่ามีจากทางนี้ก็ยาวทางพุ่นครับเป็นขายเครื่องขายหยังเนาะเดี๋ยวสิพาย่างเก็บบรรยากาศได้เลยครับสำหรับตลาดเมืองคำเนาะ
เท่าไหร่ แก้วด้วยนะแก้วด้วย
ข้าวไก่น้อยข้าวมะลิ
แก้ว หัวทิ้งไข่
โซนจะเป็นโซนผักนางอ่างหญ้าเนาะ บักหุ่งกล้วย
แจกแม่นี่บ่
บ่
อิหยังอ่ะ
กูอยู่แป้แม่แม่บ่ได้จักโตเลย
เอ้าแจกตัวนกเมื่อวานนี่สี่ตัวเนาะ
เออ
ยางมานี่บอกว่าอีหลาซื้อเลขนกเด้อเอาทุกนก
แม่เราขายบักพริกป่น
มันหนูว่าเอานกย่างให้ นกอื่นเอาเบิด มันออกออกนกย่าง
ไม่เท่านั้นได้เบิดเออรัวไม่เท่านั้นแม่เดี๋ยวย่างไปแจกเนาะเราเราย่างมันย่าง
มี นี่แต่บักพริกซื่อๆว่ะ ได้ปรุงอยู่บ่แม่
ซื้อทุกนกบ่ซื้อนกย่างบ่ได้ซื้อออกนกย่าง
ได้ปรุงบ่ได้ใส่หยังบ่หรือว่ามีแต่บักเผ็ดซื่อๆ
ยังแป้งนัวยังเกลือเอาแต่ลูก
โอ้ยังบ่ได้ยังบ่ได้ปรุงหยัง
เท่าเด้อ สามพัน
ขายบักเผ็ดซื่อๆใส่ถ้วยขายครับทุกคน
เมื่อวานนี้ตัวลูกที่โตเขาเดียวนั่งอยู่เป๊ะโอ้โหจักโต
สามพัน <laughs> ใกล้บ้านเราก็สิใส่ถุงเนาะอันนี้เพิ่นเอาใส่ถ้วยตักตัก
ให้เราโลด ให้เราโบยบินโลด
ถ้วยละสิบพันเนาะ
เอาไม่เท่าให้กำลังใจ
เดี๋ยวสิพาย่างกันไปข้างในครับผมว่าข้างในจะเป็นบรรยากาศประมาณใดเนาะสำหรับตลาดเมืองคำเนาะโซนด้านนอกครับทุกคน
ทำบ่
อาจจะเป็นเผือก
มี เงินก็มี
เงิน
หัวเผือกเผือกใหญ่เผือกน้อยเนาะ
มีก็มี
มันเผาก็มี
มี
อิหยังนี่แม่
ทำก็มี
เอ้
บ่อน้ำห้อนก็มี
ฮะ
กินยา ทำเด้อ
อิหยังวะ
เออมาอยู่นักเราเอาแปดรอบแล้วยังบ่เข้าใจอยู่
<laughs>
กินยายา กินยาจ้า ซื้อได้แม่กินยายา
ตายแล้ว
แก่นบ่
กินยาจ้า
เกียน
เป็นโตบ่
อ่ะอ่ะกินผักเลยไหมเงินยา
เม็ดนี่หยัง แก่นยังก็
กินยา
เกียนยา
เป็นยาสุกา
โอ้โอ้โอ้
เออเม็ดยาเม็ดยา
โอ้เม็ดยา
เราใส่บนน้ำเต้าไว้
เกียนยายาแล้ววะ ฟังแล้วแปดเจีย แม่งฟังบ่ออกอยู่
ฟังเราได้หลายเทื่อโลด
<laughs> นี่ซีนแห้ง
ซีนแห้งแหลดเดียว น้ำผึ้งเจียว
ซีนแห้งน้ำผึ้งห้างห้างเผิงสดครับตั้งนี้
ปลาคอ ปลาราด
ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบองศาทุกคนอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยลูกค้าก็หลายหลายอยู่มื้อเช้า
เก็บมันเด้อ
โอ้อากาศดี เดี๋ยวไปยังกับข้างในครับผม
กระเทียมเลยครับ
อย่างแนวนี่
ไส้แดง อ้าวอีหลีบ่
บักฮุ่งใส่แดง
แดงครึ่งๆเลย
แบบใด
หุ้งใส่แดง หุ้งใส่แดง มันกระแดงแล้วว่ามันสุก หรือมันแดงแดงคักๆบ่
ทางในมันน่ะทางในมันมันเป็นแดง
แดงคักบ่
แบบใด
นี่บ่ หน่วย
วานที่
หน่วยเท่าเด้อ
ไม่ได้สั่ง
บักฮุ่งใส่แดงเพิ่นว่า
รับประกันแดง
โดยโดยโดย
ถ้าเป็นเหลืองเป็นส้มเอามาขึ้น
โดยได้
<laughs>
ไปทุก
เป็นเรื่องผสมมาเคลื่อนได้แล้ววะ
แถว แถวในมันไปปลูก บะฮงข้างในใส่แดง ต้องหับประกันหับประกันด้วยยัง ว่ายิ้ม
<laughs> เท่าไหรเท่าไหรแล้วนะ
ทำมาได้แล้วมาส่ง
พี่ก็
ไม่อย่างมาส่งขึ้น มันเป็นขั้นของมันเลยบอก
บักฮุงแดง
ในมันก็ปลูกได้ปะ
เนื้อเนื้อแดง
เออแถวในมัน
ลองไปปลูกบ้างครับทุกคน
ถ้าอยากได้
บรรยากาศข้างในครับบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่เนาะเดี๋ยวสิพาย่างเก็บบรรยากาศได้เลยเนาะ แต่ที่หลักก็เป็นผักครับยังบ่เห็นของแปลกปานใด
เฮ็ดจังไดกิน
สาวขายผัก
ยี่กินเลยวะ ยี่กิน คือซอยน้องเราคือเรายิ้มให้บาทหนึ่งเลยสิครับ
บักจั่วครัวครับ แม็กซื้อซอยเพิ่นโลนึง
แล้วไม่ลูกมีผัวหรอล่ะ
โลเท่าไรบุนี่
นั่นผมบอกว่าไม่ลูกมีผัวแล้ว
<laughs>
ไอ้ลูกแค่คนสอง ลูกเดียว
ลูกผู้เดียวแล้ววะ
ลูกหนึ่งผัวหนึ่ง เขาให้หลายแค่
มา มาพี่
คือบทติดเบิ่ง
เออติดแล้ว
ติดหรือเปล่า
เออ โลเท่าไรนี่ โลสามพัน บักใหญ่เลย
เดี๋ยว
สามพันก็ประมาณสามสิบห้าบาทเกือบสี่สิบบาทเนาะ
ขายเท่าไหร่ดีอันนี้
สามสิบห้าสามสิบหกครับผม
ฮะ
ค่าเงินเพิ่นก็เริ่มแข็งแน่แล้ว
มันละเศร้าพัน ไม่อย่างเพิ่น
พอตอนนี้แลกได้ประมาณ
โอ้เออรู้จัก
หกสิบ
มันละเศร้าพัน
สองครับ แม่นเลยหกสิบสองตอนมาลาวใหม่ๆประมาณ เกือบเจ็ดสิบนะแลกเนาะตอนนี้ค่าเงินเริ่มแข็งขึ้นมาจักหน่อยแล้วครับผม
บักอย่างนี้ สุกแล้วบ่
สำหรับใครที่อยากมาเนาะ อิหยังอ่ะ
คือบ่เห็ดมันสุกมาเท่าเด้อ
โอ้บอกอันนั้น
ของแม่คุณบ่
อ๋อ
นึกว่าของแม่นี่ เอาบ่บัด
อิหยังอ่ะ
ปะกอ
เออบักกอหน่อยนะบ่เดี๋ยวเหยียบ
บ่ทันสุกบ่
บักกอหน่อย
ไปต้ง
คือเฮ็ด
บาดอันห่อไปต้งเลย
ถุงใหญ่แท้ ไปตรงคือหยัง
ไปต้ง
อิหยังตรง
ไปต้ม
โอ้ <laughs> ไปต้ม
ไปต้งเอา
ไปต้ม
ฮะ
กินดิบกินดิบก็ได้
กินลิ กินลิก็ได้ บ่กินละลิ ไปต้งเมื่อกี้
<laughs>
ต้งจังแซ่
ตรงอะไรวะ
เออเดี๋ยวจะไปต้งต้งก็ต้ง
ผมก็ฟังยากแน่
สี่ห้า
สิบห้า
เออเดี๋ยวบาดจะไปต้ง
ถุงหนึ่งเนี่ยบ่
นกแกน
ไข่
ป่าธรรมศาสตร์ด้าน
ปี หนูคั่วเรียบร้อยครับ
น้อยหนึ่ง
อันนี้นกนกกิบนกแอ่น
นี่คือเห็นบ่ฮู้บ่ถูก
นกแอ่นหนู หนูแม่นบ่
หนู
มักบ่ไทยอีสานมัก
<laughs> กินกินบ่เป็น
เข้าไปหนูธรรมศาสตร์เด้ทั้งที
คน แม่นบ่
หนูธรรมศาสตร์เด้
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่
อืมกินบ่เป็นแม่ แต่คนมักก็มักเด้ ข้างในคนก็หลายครับ
ตลาดเมืองคำ นี่หอยตั๊กแตน
ตั๊กแตนทอด
ทอด
ซีนแห้ง
ขนม จีนแพง
ไส้กรอก โอ้คนหลายดีเดี๋ยวพายังใครเบิ่งครับผมบรรยากาศด้านในก็สิมืดแน่ทุกคน ขายผักคือกัน พูด
เอียงก็
ของอยู่ของกินที่ฟังพุ่นครับ
นอสันเนา
ของสุก ฮะ กินได้บ่
ได้
นอสาร นอสารแบบคล้ายๆดองเนาะ
มาไม่รู้
มาอีกโซนหนึ่งก็จะเป็น หมูครับเป็นพวกหมูพวกเนื้อเนาะ โลละแปดสิบครับราคากะ บ่สูงปานใด
อยากให้ซอยก็ซอย
พุ่น
อยากให้ซับก็ซับ
แม่นเบิดเลย
อยากให้ลาบ
กว้างเติบครับสำหรับตลาดเพิ่น
ลาบลาบ
โอ้ตีนควาย
ให้ซอยได้
คือตีนใหญ่แท้
ให้ซับได้ โลก
เดี๋ยวผมพาย่างกันเบิ่ง
คนลืมไปหลายครับทางลาวทุกหม่อง
ตีนควายบ่นี่พ่อ
สิบห้า
ตีนบักใหญ่เด้
ใหญ่
บักใหญ่เด้
ก็ไปร้าน นะ
เศร้าไปหลานเลยวะตีนควายบักใหญ่เด้ <laughs> ผ่านพอเราเหลือตีนอยู่อันเดียว <laughs> มาโซนทางนี้จะเป็นเอ่อของอยู่ของกินครับกับข้าวกับน้ำเนาะทางนี้ของกับข้าวสุกเนาะ แล้วก็ขนมข้างในครับพี่ ขนมโบราณก็มีนะข้าวปาด
เข้า
ตัวนี้จะเป็นเอ่อ
นะครับเข้าปากครับ
กล้วยทอด
ขายใช่ไหม
กล้วยทอดมันทอด เนี่ย
เออมาสิบพันสองถุง
อิหยังล่ะเนี่ย
คือซอยเราในฐานะที่เราใส่สูตรมาขายขนม
อ๋อ <laughs> ใส่สูตรมาขายอย่างดี ขนมโบราณขนมทอดเนาะ
สิบพันสองถุง ขนมเข่า
เป็นผักขนมข้าว
เฮ็ดเองวะ เราเฮ็ดเองเขา
ซุปแป้งทอด บรรยากาศเยอะมากเลยทุกคน ด้านในก็มีเป็นเสื้อผ้าครับกระเป๋าเกิบเนาะ ของขายหลายกันสำหรับตลาด เมืองคำ งวกว่าทางเก่าครับผม ผักคือเก่าทางนี้ นะ
อะไรเรื่องขนม
หลายเติบ อ๋อเขาเก็บหมดแล้วตัวนี้ตะกี้บอกตอนก็ไปบักลายหนึ่งเออเขาเก็บไปแล้ว
ได้หมดแล้ว
สวยมากเขาเก็บหมดแล้วครับ เก็บเบิดล่ะ
เดี๋ยวประมาณเจ็ดเกือบแปดโมงก็จะเริ่มเมียนแล้วด้วยครับตลาด
ลูกเมื่อเบิดล่ะ เจ็ดแปดโมงเขาเริ่มกลับบ้านครับผม
แนวอยู่แนวกิน
บรรยากาศก็เจอมากนะครับสำหรับตลาดเมืองคำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากกับเพียงกันนี้ครับ จะได้ก็ฝากติดตามนะ สวัสดีครับ